ลองไปสังเกตดูนะ ตรงนี้แหละสองจุดนี้แหละนะผมอ่าก็ลองไปสังเกตดูเผื่อเอ่อมันซึมอะไรเงี้ยเราจะได้แก้ไขทันแล้วก็โอเคผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี บี รัวบีนั่นเองนะ ก็ตอนนี้ผมไป อ่าเปลี่ยนอะไรมานะ ไปเช็คระยะมาตอน เจ็ดหมื่น กิโลของ Isuzu อ่า 1.9 Spec Cab นะ ตัวที่แบบฮิตๆกันนั่นแหละนะผมก็โอเค ก็เช็คระยะหลักๆก็คือ เจ็ดหมื่น คือจะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แต่ว่ามันจะมีอาการแบบข้างเคียงอาการที่แบบ เป็นเกือบทุกรุ่นได้นะ ตัวของ Isuzu 1.9 นะ ผมมาอยู่ในกลุ่มเนี่ยเป็นเกือบทุกรุ่นนะ 1.9 สองพันยี่สิบ นะ ตัวที่ผมขับอยู่นี่แหละ เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันมีอาการแบบหลักๆที่แบบ อ่าเครื่องเคียงมาจาก อ่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอ่ะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนอะไหล่ด้วยนะ อันนี้คือแบบมันเป็นเกือบทุกรุ่นแหละ เดี๋ยวพาไปดูรายการนะว่ามันจะเปลี่ยนตรงไหนไปบ้าง แล้วก็เดี๋ยวไปชี้จุดให้ดูเขาเปลี่ยนอะไรตรงไหนไปบ้างนะ อ่าเช็คระยะ เจ็ดหมื่น กิโลนะ เดี๋ยวดูกัน ไป ครับผมก็เนี่ยอาการหลักๆก็จะเป็นตัวนี้นะผมนี่เห็นไหมเดี๋ยวมาให้ดู เห็นปะ นี่อาการรายการประมาณนี้นะผมก็จะมีตัว เอ่อ เอ่อประเก็น อาร์ แซด สี่ อี เก้าเก้า นี่คือประเก็นที่แบบ อ่าที่ที่มันรั่วเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าเครื่องแล้วก็จะมีตัวเปลี่ยนโซลินอยด์ควบคุมโบชาร์จเยอร์นะตัวนี้ อันนี้ก็เปลี่ยนไปนะ แล้วก็มีประเก็น ประเก็นหน้า แปลงปั๊มน้ำประเก็นหน้าแปลงปั๊มน้ำนี่แหละ ที่มันรั่วที่ผมบอกว่ามันมีไอ้น้ำสีเขียวออกมานะ อยู่หน้าเครื่องนะ อันนี้เดี๋ยวพาไปดูนะ แล้วก็จะมีตัว อ่าวาล์วสูญอากาศ อี วี อาร์ วี นะตัวนี้นะก็หนึ่งจุดนะ แล้วก็จะมีอันนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วแหละเดี๋ยวพาออกไปดู แล้วก็จะมีท่อยางสูญอากาศ แล้วก็น้ำยาหล่อเย็นอันเนี้ย เขาเติมให้ตอนเขาเปลี่ยนก็น่าจะเติมให้ให้ไปด้วยแหละ ยอดก็อยู่ประมาณเนี่ย หกพัน หกพัน หกหกพันห้าเออ เนี่ย ถ้าถ้าเราไม่ถ้าเราไม่มีประกันอ่ะ เราเข้าไปศูนย์อ่ะ ก็จะระยะประมาณนี้นะ แต่ว่าเนี้ยผมมีประกันนะเพราะผมซื้อ ประกันต่อตัวเนี้ย ประกันต่อห้าปีนะเห็นปะ เนี่ยประกันต่อห้าปีหรือว่าหนึ่งแสนกิโลนะของผมนะที่ผมซื้อเพิ่มนะ ก็นี่เหลือประมาณนี้นะผม รายการที่เปลี่ยนไปสองจุด แต่ว่ามันเป็นสองจุดใหญ่ๆอันนี้ผมเข้าไปเช็คระยะรอบนึงแล้วนะ เช็คระยะเขาเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องให้เฉยนะรอบรอบแรกแล้วก็สั่งอะไรประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็สั่งอันเนี้ยเขาเรียกเข้าไปเปลี่ยนนะผมตัวนี้ สั่งอะไรประมาณอาทิตย์หนึ่งนะใครที่จะเปลี่ยนนะ อ่าส่วนอาการนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูตัวเนี้ยคือ อาการที่มันเป็นน้ำหล่อเย็นที่มันซึมออกเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะผมแล้วก็ มีที่หนึ่งเป็นไอ้ที่ว่ามันดังเอสแล้วก็หยุดเอสเอสเอสแล้วก็หยุดอะไรสักอย่างเนี่ยเออเดี๋ยวเอาคลิปให้ดูเหมือนกันเนี่ยอย่างเงี้ย คือเป็นเกือบทุกรุ่นอ่ะ หนึ่งจุดเก้า นะผมไปดูในกลุ่มนะ หนึ่งจุดเก้า สเปคแคป สองพันยี่สิบ หรือว่า หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ มาแหละเป็นเกือบทุกรุ่นเลยนะตัวนี้นะ ลองสังเกตดูรถตัวเองก็ได้นะผมไม่ใช่ได้เป็นไม่ใช่เป็นเฉพาะรถผมนะ รถคนอื่นก็เป็นนะผมไปส่องดูรถเพื่อนผมเนี่ยเป็นเกือบทุกคันแล้วก็เข้าไปเปลี่ยนได้แต่ว่า ถ้าใครหมดประกันแล้วก็เสียใจด้วยครับผม ก็น่าจะได้เสียตังค์อะไรแต่ว่าอันนี้ผมมีประกันผมซื้อประกันเพิ่มไงมันก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ผมก็ไม่ได้สังเกตว่าของผมมันเอ่อ ซึมออกมาตั้งแต่ตอนไหนนะ แล้วก็มีเสียงแอดตั้งแต่ ตอนไหนนะเพราะว่าผมเพิ่งมาดูตอนเห็นในกลุ่มเนี่ยตอน เจ็ดหมื่น กิโลเนี่ยผมนะผมไม่รู้ว่ามันเป็นมาตั้งแต่ สองสามสองสามหมื่นหรือเปล่านะอันนี้ผมเพิ่งไปสังเกตนะเดี๋ยวพาไปดูอันนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะของผมนะเดี๋ยวพาไปดูตอนเปลี่ยนนะ อ่ะ ไปดูกัน ตรงนี้นะที่เขาเปลี่ยนไปเนี่ยนะเห็นไหมเนี่ยสายใหม่ๆอยู่เลยนะท่อนี้ใหม่ๆอยู่เขาเปลี่ยนตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้เราเห็นปะ เนี่ยตรงเนี้ย คือโซลีนอยอะไรสักอย่างเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ เขาเปลี่ยนยกชุดเลยนะเห็นปะ ไอ้สายใหม่ๆนี่คือเนี่ยสายใหม่ๆเนี่ยคือเขาเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะ อ่าตัวนี้คือที่มันเสียงแอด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 อะไรสักอย่างนั่นแหละนะผมที่มันดังแอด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 อ่ะที่ผมขึ้นคลิปให้ดูนะ เราก็จะมีตรงนี้นะอีกที่หนึ่ง ตรงนี้นะนี่เห็นปะรอยที่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนซีลไปนะ ที่ว่าซีลซีลน้ำหล่อเย็นมันรั่วเนี่ยตรงนี้นะผม ที่ผมขึ้นรูปให้ดูอ่ะเนี่ยตรงนี้ที่เขาเปลี่ยนไปนะตรงนี้นะฮะ นี่ที่เขาเปลี่ยนไปมีสองจุดนี่แหละนะผมนี่ ตรงนี้แล้วก็มีตัวนี้ที่เปลี่ยนมาใหม่นะตอนเจ็ดหมื่นกิโลนะ ลองสังเกตดูนะครับผม ผมว่าน่าจะเป็นเกือบทุกคันแหละแต่ว่าคนส่วนมากเขาจะไม่สังเกตไง นะผม
น่าจะเป็นเกือบทุกคันแหละนะที่เป็นแบบอาการอย่างเงี้ยลองสังเกตดูรถก็ได้สักหมื่นสองหมื่นลองสังเกตดูว่าในกลุ่มอ่ะบางคันมันก็เป็นตั้งแต่ หมื่นกิโลสองหมื่นกิโลอ่ะเออ ลองไปสังเกตดูนะตรงนี้แหละสองจุดนี้แหละนะผมอ่ะก็ลองไปสังเกตดูเผื่อเอ่อมันซึมอะไรเงี้ยเราจะได้แก้ไขมันจะมีดังแอดแล้วก็จอดแล้วดังแอดอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวก็ที่ผมขึ้นคลิปให้ดูแหละนะผมอ่ะประมาณนี้นะ
เครื่องมันแล้วก็
Isuzu เจ็ดหมื่นกิโลลองสังเกตดูได้โอเควันนี้ก็มีประมาณนี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ไปแล้วครับ